วันนี้แล้วนะฮะฟุตบอล ShopeeCup สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับก็เป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ สาม บีจีปทุมยูไนเต็ดเองจากไทยก็ยังไม่แพ้ใครในรายการนี้จะเปิดบ้านพบด่งเอทันห์ฮว่าจากเวียดนาม ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าแฟนบอลไทยเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้ บี จี ไปเอาคืนทีมจากเวียดนามให้หน่อยเพราะว่าไทยเราเพิ่งแพ้เวียดนามมาในอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ก็อดได้แชมป์กันไป ดูวันนี้จะสามารถที่จะเอาคืนให้ได้หรือเปล่านะครับ ก็เริ่มถ่ายสดตั้งแต่เวลา หกโมงสี่สิบ นาทีนะครับ ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เว็บไซต์ไทยรัฐ แล้วก็ Facebook YouTube ไทยรัฐทีวีสามารถติดตามกันได้ ความพร้อมก่อนเกมนี้ บีจีปทุมเองในลีกก็อยู่ที่ สี่ ของตาราง ส่วนในรายการ ShopeeCup ตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าพวกเขายังไม่แพ้ใคร แต่ว่าแต่ละเกมที่ชนะมาก็เหนื่อยเหลือเกินนะครับ ล่าสุดเองเปิดบ้านเฉือนชนะสวายเรียง เอฟ ซี จากกัมพูชามา สองต่อหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ สอง ของกลุ่ม A เรื่องความพร้อมเองก็ล่าสุดเจอข่าวร้ายทีมจะไม่มีธีรศิลป์แดงดาก็บาดเจ็บระยะยาวเหมือนกันพักอย่างน้อยๆก็ สามถึงสี่ เดือน ก็แทบจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในซีซั่นนี้แล้ว เช่นเดียวกับเซดินเอ็นเดียเย่นะครับแนวรับตัวเก่งที่ก็ยังไม่พร้อมลงสนาม แต่ว่าที่เหลือก็ยังมีผู้เล่นหลักๆ พร้อมลงเล่นไม่ว่าจะเป็นสรานนท์อนุอินทร์วริชชูทอง คริสติยองโกมิส สันติภาพจันง่อม รานิวซานตาน่า อิกซานฟันดี้ แล้วก็ชาทิพย์สงกระสินนะครับ ส่วนทางด่งเอทันห์ฮว่าจากเวียดนามเองก็ในลีกถือว่าโหดมากๆ แปด เกมไม่แพ้ใครแล้วก็นำเป็นจ่าฝูงของวีลีกอยู่ณตอนนี้นะฮะ แล้วก็ในรายการนี้อยู่ที่ สาม ของกลุ่มล่าสุดเองบุกไปเสมอตรังกานูถึงมาเลเซียมา สองต่อสอง สภาพทีมในเกมนี้ก็ต้องเช็คฟิตด่วนงอกทันนะครับ นักเตะทีมชาติเวียดนามก็ดูเรื่องของความฟิตว่าจะพร้อมลงไหมเพราะว่าได้มีการกรำศึกมาอย่างหนัก ส่วนที่เหลือเนี่ยไร้ปัญหานะนำทัพมาโดยยาโกรามอสแล้วก็ริบาม่าสองดาวยิงบราซิเลียนพร้อมลงล่าตาข่ายครับ ก็วิเคราะห์ในเกมนี้เองผมก็มองว่า บีจีปทุมด้วยการที่โมเมนตัมทีมอ่ะกำลังดีด้วยช่วงหลังก็ฟอร์มดีขึ้นมาแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นก็คือโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงษ์เองก็จะรับหน้าที่กุนซือต่อไปนะครับกับ บีจีปทุมเพราะเป็นลูกหม้อของสโมสร ซึ่งคุณวินเองก็ได้มีการให้คำมั่นสัญญาให้ความชัดเจนออกมาแล้ว ก็เชื่อว่าแน่นอนโค้ชง้วนรู้ทิศทางรู้วิธีการทำ บี จี เป็นอย่างดี ผมก็มองเล่นในบ้านด้วยนะครับ คิดว่า บี จี น่าจะเฉียบคมกว่าด้วยตัวผู้เล่นที่อาจจะแน่นอนครับหลายๆคนก็ยังมีตัวหลักที่พร้อมลงสนาม ไม่ว่าจะเป็นเมสซี่เจเองก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ คิดว่าเกมนี้ บี จี ชนะได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับ ส่วนโปรแกรมอีก สอง คู่ที่วันนี้ถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางไทยรัฐสปอร์ตเองก็จะมีตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ฉานยูไนเต็ดเองจะพบตรังกานู เอฟ ซี ก็ยิงสดผ่าน Facebook YouTube ไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐสปอร์ตด้วยนะฮะแล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งครับซาวาเรง เอฟ ซี จากกัมพูชาพบ พี เอส เอ็ม มากาซาจะถ่ายสดเช่นเดียวกันนะครับทาง Facebook YouTube ไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐสปอร์ตก็ติดตามกันได้วันนี้ทางไทยรัฐมียิงสด ShopeeCup สามคู่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมีถ่ายสดกันต่อด้วยนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ไทยรัฐสปอร์ตช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ